นำปฏิบัติ เคลื่อนจิตในกาย และเจริญวิปัสสนา ดูจิตที่กลางอกบริกรรมพุทโธณที่ฐานหทัย ท่านสามารถทำตามคลิปได้เลย ขอเชิญทุกท่านนั่งในท่าที่สบายที่สุด ผ่อนคลายร่างกายปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมา และสิ่งที่จะต้องทำในอนาคตขอให้เวลานี้เป็นเวลาแห่งการกลับมาสู่ตนเองอย่างแท้จริง กลับมาสู่บ้านที่แสนสงบภายในกายใจของเราเอง ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ หรือจะมองลงต่ำเพียงเล็กน้อยก็ได้ สัมผัสถึงความผ่อนคลายที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณใบหน้า ผ่อนคลายหน้าผากผ่อนคลายหัวคิ้วที่เคยขมวดมุ่น ให้คลายออกประดุจผิวน้ำที่เรียบสนิท ผ่อนคลายเปลือกตาที่ปิดลงอย่างนุ่มนวล ไม่บีบไม่เกร็งให้มีความรู้สึกเหมือนกลีบดอกไม้ที่หุบลงในยามค่ำคืน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตาปล่อยความตึงเครียดที่สะสมมาทั้งวันให้มลายไป ผ่อนคลายแก้มทั้งสองข้างผ่อนคลายขากรรไกรไม่ขบฟันปล่อยให้ริมฝีปากแตะกันเบาๆรับรู้ถึงความนิ่งสงบที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากภายในใบหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สังเกตลมหายใจที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบนสัมผัสถึงลมที่เคลื่อนเข้า และเคลื่อนออกรู้สึกถึงมวลอากาศที่พาดผ่านผิวสัมผัสเบาๆในขณะที่หายใจเข้าลมนั้นมีความเย็นแผ่วเบาที่แทรกซึมเข้าไป และในขณะที่หายใจออกลมนั้นมีความอุ่นจางๆที่นำพาความตึงเครียดออกจากร่างกาย เพียงแค่รู้ว่าหายใจอยู่ไม่ต้องพยายามบังคับลมให้สั้นหรือยาว ปล่อยให้ร่างกายหายใจของมันเองตามธรรมชาติ เราเป็นเพียงผู้เฝ้าดูเป็นพยานแห่งลมหายใจที่ไหลเวียนอยู่เงียบๆเมื่อจิตเริ่มนิ่งสงบลงกับลมหายใจ จิตจะเริ่มมีกำลังจิตจะเริ่มมีความละเอียดเพียงพอที่เราจะนำทางเขาไปสู่ภายใน รับรู้ถึงทรวงอกที่ขยับขึ้นและลง รับรู้ถึงหน้าท้องที่พองและยุบ ขยายความรู้สึก เห็นร่างกายที่หายใจเข้ากระเพื่อมไหว เห็นร่างกายที่หายใจออกกระเพื่อมไหว มีใจเป็นคนดู ให้ร่างกายหายใจกระเพื่อมไหวเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติของเขาเอง แค่รู้แค่รู้สึกไม่เพ่งจ้อง ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้ทั้งตัว รู้ธรรมเฉพาะหน้าให้ต่อเนื่องกันไป ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกธรรมชาติเราเพียงทำหน้าที่เป็นผู้รู้ที่ตื่นตัวอยู่เสมอ สัมผัสถึงความโปร่งเบาที่ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของร่างกาย เมื่อรู้สึกถึงลมหายใจที่ชัดเจนแล้ว ให้ค่อยๆเคลื่อนความรู้สึก หรือเคลื่อนจิตของเรา จากจุดสัมผัสลมหายใจนั้น ค่อยๆขยับความรู้สึกขึ้นไปสู่ดั้งจมูก ผ่านขึ้นไปสู่หว่างคิ้วพักไว้ครู่หนึ่งเพื่อรับรู้ถึงความนิ่งที่จุดศูนย์กลางของใบหน้า จากนั้นเคลื่อนความรู้สึกขึ้นไปที่กลางกระหม่อม สัมผัสถึงความโปร่งโล่งที่ยอดสูงสุดของร่างกาย ประดุจว่าเรากำลังเปิดรับพลังงานที่บริสุทธิ์จากเบื้องบน ให้ความรู้สึกเบาสบายนี้แผ่กระจายไปทั่วหนังศีรษะ จากนั้นค่อยๆเคลื่อนความรู้สึกนั้น ลงมาที่บริเวณกระดูกต้นคอรับรู้ถึงกล้ามเนื้อคอที่กำลังคลายตัวออก รู้สึกถึงส่วนคอของเราที่กำลังตั้งตรงอย่างมั่นคงแต่ผ่อนคลาย ไม่ก้มและไม่เงยจนเกินไป แล้วค่อยๆเคลื่อนจิตลงมาตามแนวกระดูกสันหลัง ช้าๆ ทีละข้อ ทีละข้อ เหมือนกระแสพลังงานที่แผ่วเบาไหลผ่านแกนกลางของกาย รับรู้ถึงความอุ่นที่พาดผ่านข้อกระดูกแต่ละข้ออย่างมีสติ รู้สึกถึงการไหลลงของความรู้สึกที่นุ่มนวล ผ่านสะบักทั้งสองข้างที่กางออกอย่างผ่อนคลาย ผ่านกลางแผ่นหลัง ให้ความรู้สึกส่องสว่างผ่านไปตามข้อกระดูกสันหลังแต่ละข้ออย่างต่อเนื่องลงไปถึงบั้นเอว รับรู้ถึงแผ่นหลังทั้งหมดที่กำลังตั้งตรงอย่างสง่างาม จากนั้นน้อมนำความรู้สึกนั้นย้อนกลับขึ้นมาทางด้านหน้า ผ่านช่วงท้องที่ผ่อนคลายขึ้นมาสู่บริเวณกึ่งกลางหน้าอก ประมาณระดับหัวใจของเรา เมื่อจิตเดินทางมาถึงที่นี่ ให้หยุดการเคลื่อนไหว และวางความรู้สึกไว้ตรงนั้น เบาๆ เหมือนวางขนนกไว้บนฝ่ามือ หรือเหมือนการประคองหยดน้ำค้างไว้บนใบบัว ไม่ให้ไหลไม่ให้ตก พื้นที่ตรงนี้คือ ฐานหทัย หรือใจกลางแห่งความรู้สึกสัมผัสถึงสภาวะที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้เป็นอย่างไรบ้าง มีความอุ่น มีความว่างเปล่า หรือมีความไหวของหัวใจที่เต้นอยู่เป็นจังหวะ ให้จิตแช่นิ่งอยู่ในมวลความรู้สึกนี้อย่างอ่อนโยนที่สุด ซึมซับความรู้สึกที่สงบนิ่งณใจกลางร่างกายรับรู้ถึงความกว้างขวางของพื้นที่ภายในทรวงอกที่ไร้ขอบเขตไร้รูปร่างเป็นเพียงพื้นที่แห่งการรับรู้ล้วนๆจากนี้ไปเพื่อให้จิตมีเครื่องเกาะไม่ให้ซัดส่ายไปที่อื่นให้เราบริกรรมในใจ เบาๆด้วยคำว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธสัมผัสถึงพลังงานของคำบริกรรมที่กังวานอยู่ในพื้นที่กลางอก พุทเมื่อรู้สึกถึงลมเข้าหรือมีความรู้สึกใดๆผุดขึ้นโธ เมื่อรู้สึกถึงลมออกหรือความรู้สึกนั้นจางหายไปให้คำว่าพุทโธประคองใจเราไว้ เหมือนเชือกที่ผูกเรือไว้กับหลัก บริกรรมพุทโธพุทโธณที่ฐานหทัย หากจิตคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นไม่เป็นไร ความคิดเป็นเพียงแขกที่ผ่านมาแล้วก็ไปความคิดไม่ใช่เราความคิดไม่ใช่จิตใจที่แท้จริงให้รู้ตัวด้วยใจที่เมตตาไม่ตำหนิตัวเองที่เผลอไป เมื่อรู้ตัวแล้วให้ค่อยๆน้อมนำจิตกลับมาที่ฐานหทัยที่กลางอกพร้อมกับคำบริกรรมในใจพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนุ่มนวล ไม่บังคับไม่กดจี้เพียงแค่ประคองไว้เหมือนเรากำลังประคองเปลวเทียนไม่ให้ดับในที่ลมโชย รักษาความสม่ำเสมอของคำบริกรรมไว้ให้พุทโธซึมลึกลงไปในฐานหทัยจนคำบริกรรมและใจกลายเป็นเนื้อเดียวกันความวุ่นวายภายนอกค่อยๆเลือนหายไปเหลือเพียงผู้รู้และพุทโธ เมื่อจิตเริ่มสงบลงตั้งมั่นอยู่ที่ฐานหทัยมากขึ้นคำบริกรรมอาจจะเริ่มจางหายไปเองหรือเราอาจจะรู้สึกว่าคำบริกรรมนั้นละเอียดจนกลายเป็นเพียงความถี่แผ่วเบาหรือเป็นเพียงความรู้สึกหนึ่งเดียวที่เด่นชัด บางท่านอาจจะเริ่มสังเกตเห็นความไหวหรือการผุดขึ้นดับไป อย่างแผ่วเบาที่บริเวณกลางอกนั้นมันอาจจะเป็นความรู้สึกยิบยับหรือการกระเพื่อมที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่าลมหายใจ นี่คือจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตที่ลึกซึ้งที่ปรากฏขึ้นในรูปของความรู้สึกแล้วก็ดับไป เหมือนคลื่นเล็กๆในมหาสมุทรที่ผุดขึ้นมาเป็นฟองน้ำแล้วก็สลายคืนสู่ความว่างเปล่า ความไหวนี้มันเกิดเองและดับไปเองตามเหตุปัจจัยของมันไม่ได้อยู่ในคำสั่งของใครไม่ได้อยู่ในความปรารถนาของเรา ให้เราเปลี่ยนจากผู้กระทำมาเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดู รู้สิ่งที่ผุดขึ้น แล้วก็รู้เมื่อมันดับไป ไม่ต้องเข้าไปแก้ไขสภาวะใดๆ เพียงรู้อย่างที่เป็นคือรู้ตามเป็นจริง โดยไม่ต้องไปอยากให้มันเกิดบ่อยๆ หรืออยากให้มันหายไปไวๆ เป็นเพียงผู้ดู ที่เฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ธรรมชาติที่กำลังร่ายรำอยู่กลางอกของเราเอง ดูการเต้นของความรู้สึกที่ไม่มีชื่อเรียก ดูการสั่นไหวที่เกิดแล้วสลายไปอย่างต่อเนื่อง สังเกตให้ดีว่า ตัวรู้ของเรา กับสิ่งที่ถูกรู้คือการผุดไหวเหล่านั้น นั้นแยกออกจากกันเป็นคนละส่วน ตัวรู้เป็นเพียงพื้นที่ที่ให้สิ่งต่างๆมาปรากฏ ตัวรู้เปรียบเสมือนกระจกเงาที่สะท้อนสิ่งที่ผ่านหน้ากระจก กระจกไม่ได้ไหวไปกับภาพที่มาสะท้อน ไม่ว่าภาพจะสวยงามหรือน่าเกลียด กระจกยังคงความใสสะอาดและสงบนิ่งอยู่เช่นเดิม เมื่อเห็นความเกิด ก็รู้ว่าเกิด เมื่อเห็นความดับ ก็รู้ว่าดับ ไม่ยึดถือว่าสิ่งใดเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสงบที่แสนสบายหรือการผุดไหวที่ยิบยับระยิบระยับ ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสภาวะธรรมที่ผ่านมาและผ่านไป ทั้งหมดล้วนเป็นอนิจจัง มีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วต้องจางไปเป็นธรรมดา เห็นสภาวะนั้นเป็นทุกขัง คือสภาพที่ต้องเปลี่ยนแปรทนอยู่เดิมไม่ได้ แม้ความสงบที่เราชอบใจก็ทนอยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติ และเห็นความเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนที่บังคับได้จริงเราสั่งให้ใจนิ่งตลอดไปไม่ได้ เราสั่งให้ต้องรู้แต่เพียงความผุดไหวตลอดไปไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัย รักษาการรับรู้ในลักษณะนี้ไว้ ตราบเท่าที่เราสามารถทำได้ ด้วยความเพียรที่พอดีเมื่อจิตสงบมาก ก็รับรู้ความสงบเมื่อจิตมีการผุดไหว ก็รับรู้ความไหว ด้วยใจที่เป็นกลางประดุจตราชั่งที่เที่ยงตรง ไม่เอียงไปทางความรักหรือความพอใจในความสงบ ไม่เอียงไปทางความชังหรือความรำคาญในความคิดที่แทรกมา เพียงแค่ รู้และวางในทุกขณะปัจจุบันที่เกิดขึ้น สัมผัสถึงความลึกซึ้งของวิปัสสนา ที่เรากำลังดูความจริงของกายใจในขณะนี้ ความจริงที่ว่าไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืน ทุกอย่างไหลเวียนเป็นกระแสแห่งการเกิดดับอยู่ทุกลมหายใจ เมื่อจิตเห็นความจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตจะเริ่มเกิดความหน่ายจากการยึดครอง จิตจะเริ่มปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ความหนักอึ้งที่เคยแบกไว้ในใจจะค่อยๆคลายออก กลายเป็นความโปร่งเบาที่หาอะไรเปรียบไม่ได้ เป็นความอิสระที่เกิดขึ้นจากการไม่ต้องเข้าไปแบกรับสภาวะธรรมใดๆไว้ให้เป็นภาระ ในความเงียบนี้ให้เราดำรงสติไว้อย่างต่อเนื่อง สังเกตความไหวที่ละเอียดขึ้นไปอีก ความไหวที่อาจจะกระจายออกไปจากกลางอกสู่ส่วนอื่นๆของร่างกายประดุจคลื่นน้ำที่ขยายวงกว้างออกไป เห็นร่างกายนี้เป็นเพียงกลุ่มก้อนของธาตุและการไหว กระเพื่อมเคลื่อนไหวหยุดนิ่งบ้างผุดไหวสั่นสะเทือนที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มี เรา อยู่ในแขนไม่มี เรา อยู่ในขาไม่มี เรา อยู่ในความคิด มีเพียงสภาวะธรรมที่ทำงานไปตามหน้าที่ของมันเอง มีเพียงความว่างที่รองรับทุกสรรพสิ่ง ประคองสติที่ตื่นรู้นี้ไว้ด้วยความสงบนิ่งและเบิกบาน ให้เวลาปฏิบัติในความสงบเงียบสักครู่ใหญ่ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรที่จะค่อยๆคลายออกจากสมาธิเพื่อกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ให้เราค่อยๆดึงสติที่แผ่กว้างกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง สังเกตลมหายใจที่เข้าออกแผ่วเบา สัมผัสถึงร่างกายของเราที่นั่งอยู่ที่นี่ สัมผัสถึงน้ำหนักของกายที่กดลงบนพื้นดินที่รองรับเราไว้ด้วยความมั่นคง สัมผัสถึงความมีอยู่ของกาย ที่กำลังหายใจ ขยับนิ้วมือ นิ้วเท้าเบาๆ ให้ความรู้สึกกลับคืนสู่ปลายนิ้ว ค่อยๆขยับร่างกายไหล่และลำคอเพื่อให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวก เตรียมตัวกลับสู่กิจกรรมปกติด้วยจิตใจที่ตื่นรู้ ขอให้พลังแห่งสติและปัญญานี้สถิตอยู่กับท่านในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือนอนขอให้ความสงบที่กลางอกนี้เป็นที่พึ่งให้กับท่านเสมอในยามที่โลกภายนอกวุ่นวาย และเมื่อท่านพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ปรับสายตาเข้าหาแสงสว่างอย่างนุ่มนวล ให้รอยยิ้มจากภายในปรากฏออกมาสู่ใบหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขในธรรมและนำสันติสุขที่ได้รับจากการปฏิบัติในวันนี้ ไปแบ่งปันและสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้คนรอบข้างสืบไป